มันแบนฐานมันแบนมันเป็นพายอ่ะ
อืม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เมื่อกี้ขออภัยนะ เมื่อกี้ อ่า
โย่
โยโย่อะ มีเหตุจำเป็นต้องออกมานะครับ
โย่
ก็เลยอยู่ stream รีไว้กลางทางนะครับ
มาง่ายๆอ่ะ
ครับผม มันดูชัดไงวะ อ๋อสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับ เมื่อกี้มีคน donate เข้ามารวมทั้งหมดยอดก็เป็นพันเลยนะครับ ใน True Wallet
ใช่เหรอ
ใน True Wallet สี่ร้อย บาท แล้วก็ใน
อ๋อ ขอบคุณครับ
อ่า stream สามสิบนาทีนะ ใน True Wallet มี สี่ร้อย บาทนะครับ แล้วก็เข้าธนาคารอีก
ตึกไม่มีอ่ะ
เข้าธนาคารอีก อ่า เจ็ดร้อย บาทนะครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่ากดมาใช้ได้แค่หกร้อยบาท
นี่คือห้างเขาปิดหนีเราเลยใช่ไหม
ใช่ ตอนนี้ห้าง
เขาบอกแล้วอย่าซื้อเค้ก
เราอยู่ห้างอะไรนะ
ฮะ
เราอยู่ห้างอะไรนะ
เอกมัยเกตเวย์
เอกมัยเกตเวย์นะครับกำลังจะมาเดินซื้อเค้กวันเกิดให้เด็กปั๊มนะครับ
สงสัยมันคงจะมีแค่ตรงนั้นแหละจริงๆ
นะ ต้องเด็กปั๊มขอบคุณหน่อยดินายนายของเค้กนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ไล่เป็นสอสอเลย
หาเสียง
หาเสียงเหรอ
เรื่องลาลินนะครับ
เลิกลาลินนะครับ เบอร์ไหนเบอร์ไหน โอ้เสียดายร้านนี้แกน่าจะชอบดูสวย
เบอร์ที่ไม่โดนจับ เบอร์อะไรก็ได้ไม่ใช่เบอร์โดนจับ
อยากกินเค้กเหงา มีเค้กอะไรครับ เค้ก เนี่ย
ไม่มีอ่ะเขาปิดหมดแล้ว
ขอหยาบนิดนึงนะขอหยาบนึงเค้ก ปิดปิดหัวปิดหัว เค้กแข็งป่วยอ่ะ โทษที
ไม่ได้อยากไป
โจ๊กโจ๊กโจ๊ก
มันไม่มีแล้วเขาปิดหมดแล้วดูดิแพนกล้องดูข้างบนดิเขาปิดหมดแล้วเนี่ยดูดิ
นะครับเดี๋ยวก็ อ๋อ
เขาปิดหนีหมดแล้วโอ้พวกมึงบ้าพวกที่อะไรมาซื้อเค้กตอนดึกวะ
ก็ เพิ่งเสร็จเมื่อกี้ไง คิดไงบ้างมาซื้อเค้กตอนดึกคนดูน่าจะด่าพ่อ อืม
อยากเล่น ละครใช่ไหม
เนี่ยสวัสดีน้องเรโทนด้วยครับ วันนี้วันเกิดเหรอ
สาวสาวสาวสวยแง่แง่
อ๋อสาวสาวสาวสวยป่ะ เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะ
อยากกิน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เมื่อกี้ไปเดินไปเดินมาเจอร้านมาสามร้านใช่ไหม
ไม่ไม่รู้มันอะไร เออ
ก็เดินเดินผ่านนะครับ
จริงๆนะเลี้ยงชาบูก็ชาบูก็พอแล้วนะ
เด็กป้าบอกอยากกินชาบูใช่ไหม
อะไรก็ได้เขาไม่มีหรอกจริงๆนะซื้อเค้กยี่สิบบาทในเซเว่นมาก็ได้
อ๋อ ครับ ก็วันนี้ไม่ใช่วันเกิดผมนะวันเกิดเด็กปั๊มนะครับ ลาลินเดย์แหมเมื่อกี้โดนยึดแนวไปสามสิบนาทีครับ แต่ว่าผมน้อยใจอย่างหนึ่งนะครับ เด็กปั๊มมา live stream อ๋อเงินวันเกิดเนาะ เด็กปั๊มมา live stream
มัน วันเกิดอะอย่าพูดน้อยใจดิ
สาม ไม่ไม่ สามสิบนาที เงิน donate เป็นพัน ผม live stream อยู่ครึ่งวัน เงิน donate ไม่ถึงร้อย ยัดแค่ความต่างนี่คืออะไร อันนี้ร้านอะไรอยากได้อะไรไหม
ไม่มีอ่ะเอ้ยไปซื้อเทียนก่อน
นี่มี ร้านทีมญี่ปุ่นน้องๆน่าจะชอบ เดี๋ยวไปถ่ายอาหารให้น้องเขาดูก่อนเนาะ
ถ่ายให้น้อง
ร้านร้านร้านปิดแล้วน้อง ลาก่อน
ร้านแล้วเขาปิดกันหมดแล้ว
ร้านครับจะหมดแล้วครับ แล้วนี่เป็นร้านเค้กร้าน
เร็ว
แรกนะครับ ก็จะมี
กินช็อตเค้ก
เค้กเหรอ
นี่ดูดิสตรอเบอรี่อันเบลอเลยเห็นไหม
อ๋อกับอันด้านล่างแล้วอันไหน
เดี๋ยวเร็วร้านก็จะปิดแล้วเขาบอกว่ามึงอะไร
แล้วอันไหนอันล่างกับอันบน
อันล่างก็ได้อันบนก็ได้แล้วแต่
อยากอยากเคยมี moment แบบได้เป็นก้อนใหญ่ๆไหม
อืม
อยากมีไหม ซื้ออันล่างนะถ้าอยากให้ moment ใหญ่ๆแต่ว่าอยากกินด้านบนใช่ไหม
ก็ได้ อยากกินหน้าล่าง
ด้านล่างเหรอ อ่าซื้อเค้กหน่อยครับ เอาสี่ร้อยห้าสิบสตรอเบอรี่อันหนึ่งครับ
อันนี้อ่ะอัน
อันนี้อัน
อันนี้ไม่ใช่สี่ร้อยไม่เอาอันสี่ร้อย
อัน
อันสี่ร้อย
มันแตกต่างกันยังไงครับ
ผลไม้ไง
เออเอาสี่ร้อยห้าสิบครับแล้วก็เทียนเค้ก เทียน อันนี้นะครับสี่ร้อยห้าสิบครับ
ทำไมไม่เอาอันนี้อ่ะ
ฮะ
กินอันนี้
อันนี้ไง
อยากกินอันนี้
ก็อันนี้ไง
อันนี้อ่ะ
อันนี้ครับ
อันนี้ค่ะ
ครับ ใช่ไหมครับกำลังซื้อเค้กอยู่เอาเค้กเอาเทียนวันเกิดด้วยนะครับมีไหมครับ
ต้องเขียนมันเกิด
ดูหน้าดูหน้าดูหน้าก่อน
เย้ได้กินเค้กแล้ว
อะไรนะครับ ครับ
ไม่หวาน
ตอนนี้ครับแล้วก็มีเทียนแบบจุดไฟด้วยไหมครับ
มีเทียนกับมีแค่สี่
โอเคครับ
กินได้เลย
ครับ กินได้ด้านในเลยใช่ไหม
กินได้ไหนก็ได้เหรอ
คิดด้านคิดเงินด้านใน
ขอกินกันด้านใน
อืม จะกินอะไรไหม ดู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 
อยากกินทุกอย่างเลยอ่ะขอกินได้ไหมขนมปังนะอร่อยมากเลย
ขนมปัง
โคตรติดเลย
อืม
ก็อร่อยนะ อันเนี้ยอันนี้ก็อร่อยอันนี้ก็อร่อยเหมือนกัน
อืม
อันนี้ก็อร่อยนะ
ก็บอกว่าเราอยู่ที่ไหนเราอยู่ที่ไหนนะ
อ้าอยากกินอ่ะดูดิ
อ๋อ
มันเป็น นางงู น่าซอส
นังโง
เออเมลอน เมลอนซอส
เท่าไหร่อ่ะกาบ
ยี่สิบแปดบาท
นี่แปดบาทเอาดิอยากกินเพิ่มไหม เพราะว่าเดี๋ยวเราไปเอาไปกินด้านล่างกันเนาะ
อืม เขาบอกว่าเอกมัยจะปิดละ
พี่อานไปที่ไหนอันนี้คืออะไรนะเอกมัย
เอกมัย
เกตเวย์เหรอ
เกตเวย์
เอกมัยเกตเวย์นะครับ ชั้นสองอ่ะใช่ไหมเราอยู่ชั้นสองนะร้านเค้กเต็มไปหมดเลยเราอยู่ร้านอะไรนะ
อันนี้ร้านขนมปัง
นะเอาร้านขนมปัง อืม
อ๋อมัทฉะ ไข่
เขาบอกว่าเค้กเทคอีกแล้วฮะทักไข่เหรอ
ไข่แล้วก็เมลอนอัน
หาเท่าไหร่
อันนี้พุดดิ้งสามห้า
อืมเอามาสองอันเลย
มันจะกินเหรอ
อยากกินด้วย อยากกินด้วย
ใส่พวกของ
เอามาสองอันเลย อืมเราให้เด็กปั๊มนะครับใส่ชุดดีบ้างตึงหู
เขามีชีสทาร์ตด้วย
ตึงหูตึงหู
ชีสทาร์ตด้วยกินไหมอยากกินชีสทาร์ตหรืออยากกินพุดดิ้งทาร์ต
ที่ทาร์ตเท่าไหร่
ชีสทาร์ตห้าสิบทาร์ตเท่านี้
เอาเอาธรรมดาเถอะเอาธรรมดาเถอะ โอเค
กินเมลอนปังไหม
ฮะ
เคยกินไหม
อะไรเหรอ
เมลอนปัง
อยากกินปะล่ะ
ไม่เอาอ่ะเคยกินแล้ว
แกน่ะอยากกินไหมโอเค
ไม่ค่อยอร่อย
ก็เอาไปจ่ายตังค์ตรงนู้นแล้วก็จ่ายปั๊มเค้ก ตาอาร์มเลี้ยงเนอร์ไม่ได้เลี้ยงนะครับเมื่อกี้ live stream มาแล้วก็คน donate อ่าเจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับมาซื้อ
คนจะได้บอกว่า คนจะได้บอกว่าเราได้กินจริงๆนะ
ได้กินจริงๆนะ
เงินเงินทุกบาททุกสตางค์ donate
อ่าเดี๋ยวให้ตังค์นะ
ให้เขาจ่ายค่าเค้ก
ก็ให้เด็กปั๊มเอาตังค์ไปจ่ายครับ
คุณรับแล้วคุณปอง
แจกคนดูหน่อยแจกอะไรเหรอ
แจกอะไรเหรอ
แจกแว่นตา
โอ้ย เนี่ยค่ะ
ค็อกเทล
โอเคค่ะ
ครับ
สี่ร้อยบาทค่ะ
ได้นี่ด้วย พวกกับเราปอนนี่
แก
นี่นะ
ไม่มีไม่ขีดจุดไม่มีไม่ขีดจุดเค้ก
ถ่าย เออเดี๋ยวข้างล่างมันมีให้
ไม่มีไม่ขีดจุดเค้ก
ให้ดูนี่นะเงิน donate ทุกคนนะ
ครับ อะไรคือคอมเมนต์ทำอยู่ที่ไหนต้องการคอมเมนต์ทำ คือแกโดแก live stream สามสิบนาทีได้ donate เป็นพันเข้าไลฟ์มาครึ่งวันได้ร้อยเดียว
ลูกค้าคะรอวันเกิดเย
อืม ครับผม
เย้กินเค้กแล้ว
อ๋อตามได้ดีใจหน่อย เอฟเอาตังค์เลย โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีทั้ง สองร้อยท่านเลยนะ
สองร้อยเลยเหรอ แล้วเราจะไปกินเค้กที่ไหนเขาบอกว่าปิดไล่หมดแล้ว
อืม กินด้านล่างอ่ะด้านล่างยังกินได้อยู่ อ๋อ
ตังกู
เก็บไว้ที่แกเหรอเขาเลยไม่มีกับไม่มือ
อะไรคือคนถือเค้กเขามันละลินเดย์เออ
ลาลินเดย์ครับใช้ลาลินเป็นภาพ
ไม่ไม่ไม่กลัวเค้กพัง
โอ้เค้กพังว่ะ โอ้โห เอาว่ะ
ไปซื้อไฟแช็กเร็ว
คือห่วงไงซื้อแล้วห่วงไปซื้อมันมีมินิมาร์ทด้านล่างปะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ไปซื้อมินิมาร์ทด้านล่าง
แต่เขาหาบันไดลงไม่เจอ บันไดลงมันอยู่ไหนวะ
วันเกิดใครเหรอครับวันเกิดคนนี้ครับวันเกิดเด็กปั๊มครับ ปาเด็กปั๊ม let's go
หาบันไดลงไม่เจออะเดินวนสองรอบแล้ว
เอา เดินลงเดินลงกัน นี่ถามถามคนติดมือถือ <laughs> โอ้เด็กปั๊มถามคนติดมือถือว่ะเอาเรื่องเอาเรื่อง
ไม่ถนัดอ่ะ เนี่ย
ถือมือถืออันนึงดิอย่าอย่าถ่ายเขานะ อย่าเพิ่งถ่าย
ทำไมกลัวอะไรขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ได้เสียภาพอิสระครับไม่ใช่ไม่มีกฎเหล็กว่าจะไม่เอาหน้าเพียวลงใช่ไหม
จะไม่เอาหน้าลงเหรอ
ใช่
ไม่อยากกิน
อยากทำตัวลึกลับเหมือนโจรอ่ะเออ
อยากกินเคียวโรเอ็นอ่ะ
ให้คนกลัวเล่น เฮโรอีนเหรอ
อยากกินปูด้วยอ่ะ
ไหนนำไป ร้านไหน ร้านไหนบอกหมาสิเอ้ยบอกหมอสิ
รอเย็นๆก่อน
ห้างปิดแน่ๆนะครับน่าจะเดินจนห้างปิด ชอบคู่นี้
เอามาวนสองรอบแล้วอยู่ไหนอะบันไดลง
<laughs> เฮ้ยอยากเล่นนี้ไหมอยากเล่นนี้ไหม
เอ้า
อยากเล่นไหม
ไม่เอาเหรอไม่เอา
นี่อยากเหรียญที่พนักงานเธออยากเล่นไงมันเกิดอยากได้อะไรไหม
วันเกิดเหรอไม่เคยให้นี่
หืม
เอาเหรอวันเกิดเหรอ
อืมอยากอยากได้อะไรพิเศษไหม
อยากได้คิทแคท
ฮะ อยากได้คิทแคทชาเขียววะ
ไม่เอา
เท่าไหร่อ่ะ
ไม่เอามันแพง
ร้อยแปดสิบเองนะมากระลอง
ไม่อะกินมากะลองจริงๆไม่ใช่
อ๋อ
ขนมมากะลอง
น่าจะเดินจนห้างปิดนะครับ
ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ
โอเค ให้ไปส่งไหมวันนี้ ไปส่งไหมตั้งไกล
ไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวแกกลับมาไม่ทัน
มั่นใจเหรอว่าจะกลับเองได้
เดี๋ยวแกกลับไม่ทัน
มั่นใจเหรอว่าจะกลับเองได้
ได้
อืม
ไม่เป็นไร
เอาเค้กเห็ดป้ายหน้าเดี๋ยวจะท่านลั่นชาวแชทเขาเค้กเห็ดคืออะไรแก
อันนั้นมันใช้เสร็จ
เค้กเห็ดทีโม <laughs> what the fuck คืออะไร
What the fuck
กินนี่ตายนะกินแล้วตายนะอืม
อะไรเหรอ
นั่นสิอะไรอ่ะ
โอ้ ยอย่าซูมหน้าดิ ที่ปิดแก้มไม่อยู่หน้าบาน
อย่าเห็นหน้าพี่อย่าเห็นเลยครับเดี๋ยวนอนไม่หลับครับ ไปย้อนดูได้ครับตอนนี้สภาพผมอย่าดูเลยดีกว่าผมก็หัวฟางผม
นักเลง
หัวนักเลงมากหน้านักเลงมากครับ
ที่ไหนดีวะ เราต้องมาอยู่ที่มืดๆไม่ใช่เหรอจะกินเค้กอ่ะ
ไปร้านมินิมาร์ทก่อน เดี๋ยวเขาเปลี่ยนมือ โอเคแกเดินไป เป็น เอ็ม วี Take Me เอ้ Take Me Home เลย
ฮะ
อ่าอะไรนะ Take Me Home โอ้เคยดูปะ เอ็ม วี Take Me Home อ่ะ โอ้ไม่เคยนี่หว่าอะไรวะเราทำหน้าเราทำหน้าตีแม่ง
หรือเราต้องหาไฟแช็ก
นี่ไงมินิมาร์ท ไปแช็กเหรอ จะไปดูดบุหรี่อ่ะวันนี้ดูดปุ้นเนี่ยโอ้ เห็นแบบนี้ปุ้นบุหรี่เหรอ ไอติมเนี่ยเราทำเสียง
แล้วเราวันนี้เราวันนี้ของเรามันไปไหนอ่ะ
เชื่อแล้วว่าเสียงพี่เป็นเอกลักษณ์จริงๆใช่ครับเอกลักษณ์
เสียงเสียงตัวที่ได้ยินกันในไมค์อ่ะไม่ต่างกับตัวจริงเหมือนกันเนี่ย ไม่มีอ่ะหัวยาวอ่ะ
อืมเค้กไทยใช่ไหมไอมีแต่ไอติมไทย
ใช่นี่ก็จิ้มนอกเหมือนกันเนี่ยเนี่ย
อะไรอ่ะ เดี๋ยวเข้ามาเดินมาซื้อเนาะ อ๋อสามร้อยคนละขอบคุณ ไม่ใช่ขอบคุณเลยสวัสดีทั้งสามร้อยคนด้วยนะครับ
ไฟแช็กอยู่ไหน ไฟแช็กอยู่ไหน
เดี๋ยวตอนนี้ขอไปซื้อไฟแช็กก่อนนะครับจะไป เอาไปเผาเด็กปั๊มนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะไม่ใช่ อ้าวเละละเละละ
ตัวมันเละอ่ะอย่าเละนะ ก็เลยเละก็กินได้
เดี๋ยวถามพนักงานให้ไหมมันน่าจะหายากอะต้องอยู่โซนเบตเตอร์เล็ตเดี๋ยวจะไปถามให้ <coughs> เดี๋ยวเดินไปถามพนักงานกันครับ สักครู่ครับ เป็นมินิมาร์ทใช่ โทษทีนะครับ อ่า ในนี้มีไฟแช็กขายไหมครับ
เคาน์เตอร์เซอร์วิสฝั่งโน้นเลยนะคะ ด้านโน้นนะคะ
อ่า อยู่ตรงนู้นใช่ไหมครับมุมนู้นโอเค
ค่ะค่ะเคาน์เตอร์เซอร์วิส
ครับ เคาน์เตอร์เซอร์วิสอยู่อยู่ไฟแช็กอยู่ตรงนู้น ไฟแช็กอยู่ตรงนี้ มีไฟแช็กไหมครับ เอาอันนึงครับ อ่ะ เดี๋ยวให้ตังค์ อ่ะ กระเป๋า
ให้ทั้งอันเลย
บาทห้าสิบค่ะ
กระตุกครับนิดนึงนะ เน็ตเน็ตกาก พอดีเน็ตกากอ่ะ ขอดูหน้าหน่อย อย่าดูดีกว่าครับ
เก้าบาทห้าสิบตังค์ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
อ่า จะกินอะไรไหมไปกินเค้กก่อน
มีเค้กหอม
อืม ข้าวไม่กินเหรอ
ไม่
ใช่เหรอ
กินก็ได้
กินข้าวก่อนค่อยกินเค้ก ของหวานต้องตามมาทีหลังดิ
เดี๋ยวมันกินไม่หมดอ่ะ
หืม
เดี๋ยวมันกินไม่หมด
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้เก็บไว้ให้ ตอนนี้หมอเด็กปั๊มอยู่แถวเอกมัยนะครับ
เขาเก็บร้านหมดแล้วไอ้วัน
อยู่ น่าจะซื้อได้อยู่
เขาเก็บร้านหมดแล้ว
ยังไม่กินข้าวเลยนะทั้งคู่เลย กินข้าวของเขาว่า แล้วค่อยกินเค้ก อะไรซื้อได้ก็ซื้อไปก่อนมีข้าวมันไก่ไหม
ไม่มีเขาเก็บหมดแล้ว ตังสี่เขาเก็บหมดแล้ว
ส้ม ส้มตำน่าจะแรงไป
เขาเก็บหมดแล้ว
ครับ
ไหม
อืม ต้องมีสักร้านสิ ร้านนี้หรือเปล่า อันนี้ยังเหลือนะ เอาไหม
เขาเก็บเขาเก็บแล้ว
โอเค
นี่ไม่เก็บแน่นอน
ร้านไหนอ่ะ เค เอฟ ซี โอ้ย ไปหาลุงไก่ดีกว่าครับ ลุงไก่อยู่สาขานี้ใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวลุงไก่ <laughs> เราเล่นเราเล่นนะ ลุงแกไม่ได้อยู่สาขานี้นะครับ
ไหม
พี่อายุเท่าไหร่ล่ะครับ วันนี้เด็กปั๊มอายุครบยี่สิบพอดี เด็กปั๊มฮัลโหล เด็กปั๊มหน้าเหมือนเด็กม สี่นะครับ แต่อายุยี่สิบ เป็นป้าแล้วนะครับ ผมสิบเก้านะ อีกครึ่งอีกครึ่งปีผมเพิ่งยี่สิบ นะ สั่งไก่กัน ชุดอะไร อ่า ปิดหรือยังครับ
ยังจ้ะปิดสี่ทุ่มจ้ะ
ปิดสี่ทุ่ม เมนูไหนดีอ่ะ
ไปที่ร้านน้ำแดงอากาศดี จะการจะหิวเปล่า
อืม ก็หิวนิดนึงอ่ะ เอานี่แล้วกัน
ปิดแล้วใช่ไหมคะ
ยัง
เอาอันร้อยยี่สิบสองบาทชุดหนึ่งครับ
กลับบ้านทันไหมจ๊ะ
ทานนี่ครับ
หาแล้วเป็นแก นี่ไก่ไก่กรอบมีไหมจ๊ะ
เดี๋ยวสั่งไก่ก่อนนะครับ
ไก่รอสิบห้านาทีนะคะ
สิบห้านาทีเหรอครับ อ่า มีเมนูอื่นไหมครับ ที่รอไปครับ
ตอนนี้มีถ้าเป็นไก่ชิลลี่ชีสได้เลย
อ่า มันมีแพ็กเกจไหมครับ
เก็บไงนะคะ
อ่า แพ็คราคานะครับ หรือแยกเป็นชิ้น
เป็นชิ้นสามสิบเจ็ดบาท
อ่า เอา
ตอนนี้มันมีโปรโมชั่นซื้อสามแถมหนึ่ง
อ่า ซื้อสามแถมหนึ่งครับ
ค่ะแล้วเป็น
เป็นสี่ชิ้นนะ
ไก่ชิลลี่ชีสหรือว่าไก่กรอบตอนนี้ ไก่กรอบเหลือแค่ปีกนะคะ
เอา ไก่กรอบสองแล้วก็นี่ชีสสองครับ
จ้ะ
แล้วก็โคล่าสองครับ
เป็น
กระเป๋าตังค์เขาอยู่เกโอ้โหลืม
ถือจนพ้นไปแล้วเนี่ย
ปล้นตังค์อ่ะข้างหลังนี้เท่าไหร่ครับ
แค่หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดบาท
ครับ
พี่ลูกค้าค่ะ ถ้าซื้อแบบนี้มันถูกมาก ซื้อซื้อแบบนี้ดีกว่าไม่ต้องซื้อ ซื้อสามแถมหนึ่ง
อ๋อก็ซื้อสามแถมหนึ่งแหละครับแต่ว่า
ใช่ซื้อเป็นเซตแบบนี้ดีกว่าเป็นเซตหนึ่งสองชุดหนึ่งร้อยหกสิบบาทเอง
อ๋อครับ
เพราะลูกค้าเอาเป๊ปซี่ด้วยไงใช่ป่ะ
ครับ มีไก่แซ่บด้วยไหมครับ
ไข่วิงแซ่บก็มีนะคะ
เอาชิ้นเท่าไหร่ครับ
มันมีสองชิ้นขึ้นไปค่ะสองชิ้นสามสิบสี่บาท
เอาสองชิ้นครับ
เป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่บาทนะคะ
ครับ
อ๋อเรามาสองร้อยละ
น้ำตาไหลน้ำตาไหลคืออะไรนะครับแป๊บนึงนะขอสั่งไก่ก่อน <coughs> มีใครอยากกินไหมไปถามหาลุงใจเอา
รอไหมรอไหม
หึอะไรเหรอ
ตังคันไง
นางนอน what the fuck โอเค
กี่โมงแล้วอ่ะ
มาดูเอา นะกด
แค่เชิญ
ย่าย่า ย่าน่าจะโดนมีคนโดน
อะไรอ่ะ
น่าจะมีคนหน้าแล้ว
เฮ้ย
อ่ะไม่ผ่านไม่ผ่าน
ว่าเตอร์ เขาจ่ายเขาจ้าง
ท้องร้องแล้วนะพี่
เขาไม่ได้จ่าย
เขาไม่ได้จ่ายคือยังไง
แต่เราจะกิน
แล้วเราจะกินก็มามา อ่ะไปรอตรงที่โต๊ะเลยครับเดี๋ยวถือไปให้ลึกเออเข้ามือเดียวดีกว่า <laughs> ทำไมเขาห้าวจังมือเดียว
อุตส่าห์แมนมาแบบมารับ
เออ
ฮัลโหล
โอเค
แล้วมาสองร้อยนะคะ
อันนี้ค่ะ
ครับ
ไม่ไม่ไม่
ซูมซูม zoom in zoom in แก zoom in ไป ไปให้หมดเลยพวกพวกแก
หมดแน่นอน
น่าจะกินไม่หมดอ่ะเดี๋ยวเขาไม่เป็นไรแท้เอง
ใช่แล้ว
มา
น้อยนี่มันวันเกิดเขาหรือมัน
วันเกิดแต่ว่าใช้งานทำไมอ่ะ ใช้งาน อ่าหาโต๊ะ ไม่โต๊ะหลังๆหน่อยเป็นส่วนตัวอ่ะตรงนี้มืดๆดีกว่าเดี๋ยวถือถุงให้เค้กน่าจะเละอืมผมถือถุงแป๊บนึงนะ ตอนนี้เขาล้มโต๊ะหมดแล้วอ่ะ
เขาล้มแล้ว
น่าต้องกินแบบ <laughs> กินแบบนี้ใช่ไหม โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่มือเดียวฮัลโหล ผมมีมือเดียว ผมจะกินยังไงดีครับผมน่าจะให้เจ้าของวันเกิดป้อนนะครับ <laughs> เจ้าของวันเกิดครับเจ้าของวันเกิดคิดเห็นยังไงมั่งครับ
มันเกิดกู
วันเกิดกูแต่กูต้องป้อนมึงคือ what the fuck
อ้าวแล้วเขาไม่ให้ชามาเหรออร่อย
หืม เดี๋ยวดูเจ้าของวันเกิดใช้งานเจ้าของวันเกิดไปซื้อ เจ้าของวันเกิดไปซื้อเออรู้มั่งรู้มั่งกล้องเบอร์เบอร์นิดนึงนะ โอเคโฟกัสละ นายมันโหดร้ายใครโหดร้ายครับผม มันชัดเนี่ย โหดูดูดู โอ้โห อือ อืมฟังเสียงเคี้ยวนะ มาม่าอยู่ไหนมาม่าอิดก๊อตไง โอ้ไม่น่ามาเชื่อว่าดึกๆขนาดนี้ยังมีคนดูตั้งสามร้อยคนมาตาย แกนี่มันซาตานจริงๆนี่มันอเมยอเมย
เขาไม่ได้เป็นคนทำนะแกเป็นคนทำอ่ะ
อ้าวเหรออยากโป้ยความผิดทำไมเป็นอเมยไงแกเป็นอเมยใช่ไหม
ทำอะไร
แกมันปีศาจ
ฮัลโหลทำอะไรอยู่
อ๋อ สวัสดีน้องโมโรชิด้วยนะครับสวัสดีนะลูกโมโรชินะครับสวัสดีลูกด้วยนะ ตอนนี้เป็นลูกแล้ว มา มีไก่แซ่บ นี่คนละชิ้น
ทำไมซื้อเป็นเซตอะอยากจะถามมากเลย
อันนี้คือ อย่างละเซตอันนี้คือราคาถูกแล้วเขาซื้อไก่แซ่บมาสามสิบสี่บาทสองชิ้น อืม
ถ้ามันไม่ซื้อเป็นเซตที่มันอยู่หนึ่งร้อยเก้าสิบ
เออนั่นเนี่ยช่างมันเถอะมันก็หนึ่งร้อยเก้าสิบเหมือนกันได้เท่ากัน อ่ะช่างมันกินเถอะอืม
แล้วดูชิ้นนี้ดิคุณเลย
อืม
ว่าจะ อันนี้คือให้ใครกิน
ทำกินเองอืม
หิวเหรอ
อืมหิว
อ่ะเนี่ยค่ะชิ้นเล็กก็ได้
รีวิวหน่อยไก่แซ่บจัดไป
ต้องรีวิวด้วยเหรอ
ลุงไก่อยู่ไหมลุงไก่นอนน่าจะนอนแล้วนะครับพรุ่งนี้วันจันทร์ลาก่อน
ทำไมอังคาร
อืมอาคารว่ะ อืมใช่คุณ แกมันปีศาจ watch me watch me
อืมอร่อย ว่าจริงๆจาก เค เอฟ ซี อ่ะ
อืมน่าจะอ้วนเพราะ เค เอฟ ซี อ่ะ จะบอกว่าอาทิตย์นี้ผมว่าเด็กปั๊มแม่งเข้า เค เอฟ ซี แทบทุกวันเลยนะครับ น่าจะอ้วนเพราะอะไรน้ำหนักขึ้นเกือบสิบโล น่ารีบมองไปด้านหลังทันที เหงื่อเต็มตาเลยขอถอดแว่นนะ
เอาถอดแว่นแล้วว่ะ
เหงื่อขึ้นเนอะเดินทั้งวันเลย ไม่ได้ไปสยามแล้วใช่ไหม
ไม่ได้ไปแล้วสยามมันก็ปิดสี่ทุ่ม
ไม่ต้อง เดี๋ยวแกกลับเลยนะหรือยังไงอย่าไปแล้วกันเดี๋ยวเดินเล่นกันก่อนเนาะ โอเคไหม อืม เอส บี ดี ครับอ๋อ เอส บี ดี ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้วันเกิดเด็กปั๊มนะครับก็เลยพามากิน เค เอฟ ซี แล้วก็มีเค้กวันเกิด
เหมือนเด็กเลยอ่ะ คุณ เค เอฟ ซี ฉลองวันเกิด
ทำไมอ่ะเพราะมันเหลืออยู่ร้านเดียว
ไม่ใช้ของเดียวได้
<coughs> พี่ทำอย่างนี้ฆ่าผมเหอะฆ่าหนูเหอะ อืม
จริงไหม
อืม ดูดูของผม ผมมีไก่
หาโคตรเลยอ่ะกินไม่ทัน
ผมเป็นเซียนกินไก่ครับลากลงไปกินในน้ำ
ไม่เคยกินไม่เคยกินพันอาร์มเลยแบบ
ลากลงไปกินในน้ำอ่ะเดี๋ยวสักหน่อยผมกับเด็กปั๊มจะ
กำลังจะนั่งกินอยู่หันมาอีกทีหมดแล้ว
อืม กินเค้กแล้ว เดี๋ยวอยากกินแบบส่วนตัวมากกว่าครับ เดี๋ยวขอเปิดเค้กให้ดูแล้วก็จะปิด stream แล้วกันเนาะ นะ โอเค เดี๋ยวแก
อัดคลิปอ่ะ
เปิด อ่า ไม่เป็นไรอะไร อันนี้ live stream เราจะอัดคลิปด้วยนะ
ไม่อัดคลิปก็เดี๋ยวอัดคลิปตอน
ครับ ว่างั้นเอาเปิดให้หน่อยดิ ว่าอ่ะไม่ไม่เดี๋ยวแง้มดูนะครับ ใครอยากดูเค้กสำหรับคนที่ donate ก็อยู่ในคลิปนะครับ นี่คือเค้กที่ซื้อมานะครับ โอเคขอบคุณที่เข้ามาดูจนจบนะครับ เราดูในคลิปเนาะสำหรับวันนี้ก็
ไม่ได้เหรอ อย่าเพิ่งเราบอกก่อน แล้วลงตัวนี้ก่อน
ทาปากก่อน <laughs> ฝันตีราตรีสวัสดิ์ครับผมทุกคนนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับ
มาเพิ่ง
รอเด็กปั๊มก่อน
เราบอกก่อน ขอบคุณสำหรับทุกคนที่โดเนทด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณสำหรับ เอช พีดีนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับ เอ พี ดี ก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขตั้งใจเรียนวันพรุ่งนี้ด้วยนะอย่าอู้อย่าทะเลอะไรอย่าหลับในห้องด้วยล่ะ มีความสุขมากๆนะครับขอบคุณครับ
ครับผม อย่าหลับในห้องนั่นนะหลับหลับที่บ้านเลยใช่ไหมไม่ต้องไปหลับในห้องไม่ต้องไปเลยเดี๋ยว <laughs> ทำไมเรามันโคตรไอดอล <laughs> ไอดอลเชี่ยๆนะครับ
ไปไปไปขอบคุณทุกคนนะขอบคุณครับ
โอเคเจอกันครับผม
บ๊าย บาย
See you next time. Peace.
บ๊ายบาย
ซูมไก่ กูซูมไก่ไม่เลย แกยังคงซูมไก่ ซูมเข้าไป ผมมันปีศาจซาตาน
อืม
อืม
อันนี้
อืม อยาก stream มาดีเลย รอ stream มันหยุดกัน เย็บ สวัสดีครับผม